ยินดีต้อนรับนะคะทุกคนเข้าสู่ช่องครูลิสาพาเรียนจีนเนาะวันนี้ครูลิสาจะพามาสอน grammar ง่ายๆที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันนะคะ เป็น pattern ง่ายๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง โอเคค่ะ เรามาดู pattern นี้นะคะ pattern ที่เราใช้คำว่าใคร บวกกับ verb แล้วบวกกับคำว่า了 และบวกกับคำว่า吗ฉะนั้นแล้วเนี่ยคำตรงนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยน verb ตรงนี้ได้เป็นในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อออกไป อันนี้คำว่า了อันนี้吗อันนี้คำว่าหาย อันนี้คำว่าเหมย โอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อ อย่างเช่นสมมุติว่าเหล่าชื่อบอกว่ากินข้าวหรือยัง เราดูก่อนว่าคำว่ากิน กินคือ verb ถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นเราเอา verb ตัวนี้คือคำว่า 吃 เอามาใส่ตรงช่อง V ตัวนี้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะพูดได้ว่า ใคร เราอยากจะสื่อว่าใครเอ่ย เป็นคำถาม เราต้องใช้คำว่าหนีใช่ไหม หรือใช้คำว่าทาก็ได้ที่แปลว่าเขาหรือแปลว่าเธอ ฉะนั้นเราจะใช้ง่ายๆ ใช้คำว่าหนีละกัน หนีแปลว่าคุณเนาะ หนี ชื่อ ละมะ แล้วหรือยัง แปลว่าอะไรเอ่ย คุณกินแล้วหรือยัง เราลองเปลี่ยน verb ใหม่เนาะ เปลี่ยน verb ใหม่ อย่างเช่นเราจะบอกว่า คุณอ่านใช้คำว่าอ่านละกัน อ่านคือคำว่า看看เนาะ 看ตัวนี้คำว่า看เราใช้คำว่า看คำว่าอ่าน เราสามารถใช้คำว่าอะไรเอ่ย你看了吗คุณดูแล้วหรือยัง ถ้าเราจะตอบกลับ ตอบกลับอย่างไรเอ่ย เราก็ใช้ verb ตัวเดิมเลย แล้วใส่เข้าไป เราตอบกลับแทนตัวว่า我ละกันเนาะ我แปลว่าฉัน我吃了อ่าฉันกินแล้วนั่นเอง ฉันกินแล้ว แต่สมมติต่างเราชื่อบอกว่ายังไม่ได้กิน ยังไม่ได้กิน ก็ใช้คำว่าเลย我还没แล้วก็เติม verb ลงไปคือคำว่า吃จบแล้วค่ะ นี่คือเราได้ประโยคแล้วทั้งหมดสองประโยคได้ทั้งประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธ เราลองเปลี่ยน verb ใหม่ เขาถามเราว่า你看了吗คุณดูแล้วหรือยัง แล้วเราจะตอบกลับ เราก็ตอบกลับไปเลยว่า我看了เนี่ยในกรณีที่อะไรเอ่ย กรณีที่เราอ่านแล้ว แล้วก็บอกว่า我看了อ่านแล้วหรือว่าดูแล้วนั่นเอง ดูแล้ว ถ้าเราบอกว่ายังไม่ดูล่ะบางคนถามเราว่าดูซีรีส์ยังเรื่องเนี้ย แล้วเราบอกว่าไหมยังไม่ดู ยังไม่ดูเลย แล้วก็จะบอกว่าเลย还没看นะ还没看ฉะนั้นเราจะเอา verb มาใส่ตรงนี้นั่นเองเห็นไหม还没看ฉะนั้นนี่คือเป็น pattern ง่ายๆเนาะ เราสามารถจดเอาไว้ได้นะ verb 了吗กับ verb บวก了หรือว่า还没 verb นั้นแปลว่ายังไม่ทำ verb นั้นนั่นเอง ทีนี้เราช่วยลองเปลี่ยนใหม่ เอาเป็นจากเอาเป็นคำว่าจั่วแล้วกันจั่วจั่วที่แปลว่าทำจั่วจั่วที่แปลว่าทำฉะนั้นแล้วเนี่ยจั่วอย่างเช่นเราถามว่าทำแล้วหรือยัง เราจะใช้คำว่าอะไรเอ่ย你做了吗คุณทำแล้วหรือยัง ฉะนั้นเนี่ย verb ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ตลอด เราอยากได้เป็น verb อะไร เราก็แค่เอามาใส่แค่นั้นเอง ตอบกลับตอบอะไร ทำแล้วทำแล้วคำว่าทำภาษาจีนคือคำว่าจั่วจั่วฉะนั้นเราจะใส่แปลว่า我做了ฉันทำแล้ว หรือถ้ายังไม่ทำก็ใช้คำว่าเลย我还没做我还没做ฉันยังไม่ได้ทำนั่นเอง ฉะนั้นแล้วตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นคำศัพท์ได้เป็นอื่นๆอีกหลายอย่างเลยนะคะ นี่คือเป็นวิธีการ เก็บรูปประโยคง่ายๆในภาษาจีนเนาะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะเอามาเพิ่มอีกนะคะ ว่าจะมีรูปประโยคแบบไหนเนาะ ถ้าใครชอบนะคะ อยากได้รูปประโยคอะไรเกี่ยวกับอะไร สามารถเกิดชื่อผิงรุ่นคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง หรือว่าถ้าใครชอบนะคะเกิดชื่อเตียนจ้านเป็นกำลังใจให้เราชื่อนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติ้งยี่กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เราชื่อเช่นกัน ฉะนั้นแล้วเนี่ยใครอยากได้ ข้อมูลภาษาจีนหรือว่าสอนแนวไหนเนี่ยสามารถบอกเราชื่อด้านล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวเราชื่อจะทำให้เนาะโอเคค่ะ今天我们就上到这สอนประมาณนี้เนาะเดี๋ยวครั้งหน้าเราเจอกันอีกสวัสดีค่ะ再见ค่ะ